ทรงผมเท่จังเลย หล่อมากเลย ตอนแรก ตอนแรกพี่ก็นึกว่า ไอ้ ไอ้จีนอุดรหรือเปล่าว่าทรงผมอยู่ อ่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเป็นคู่สุดท้ายเลยสุดท้ายและท้ายสุด ที่เราไลฟ์สดวันนี้ วันนี้ โอ้ย โลกจิตอีหลีเนาะเตะมันได้จังสี่เด้อ เออ วันนี้ เราจะได้ดู ฟอร์มล่าสุด นะครับ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าปีศาจ เจอเจอกันกับเกิดเกียรติสังขวันยืนคู่กัน ฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายครับคือตำนานเจ้าจอนหลังเท้า หรือจอนโดฮา นะครับ ฟอร์มล่าสุดจะเป็นยังไงเจ้าตัวปล่อย ร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยแหละครับนะฮะ ตัวชงนั้นจะอยู่ที่จอนหลังเท้าแหละครับนะฮะเหลี่ยมนี้ ตัวเตะหลักก็คือแท็กซี่ หลังเท้าหลังเท้านะครับปล่อยให้หมดเลยนะครับ อืม เกิดเกียรติครับ แท็กซี่ โอ้โหจังหวะนี้ฮะ ยังไงก็ต้องเหมือนจอนเหมือนเดิมเลยครับจังหวะนี้ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราครับ แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ สายนิดนึงฮะเกิดเกียรติครับจังหวะนี้ โอ้ย เอาแหละครับวันนี้โชว์ฟอร์มสุดยอดครับ อืมวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราด้วยนะครับ ชิงกันในราคา หนึ่งพัน ฝั่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ อืมเฉือนครับ
ไม่ได้ครึ่งหนึ่งกูเลยแต่ก่อนนี่
แท็กซี่พระรามสามเนี่ยเจ้าตัวเนี่ย แต่ก่อนอดีตการก่อนเจ้าตัวอยู่ค่ายของภูมิพลนะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับ เกิดเกียรติ อ้าวปีศาจไปไหนเอ่ย <laughs> จังหวะนี้ฮะโอ้โหปีศาจครับ โอ้โห
เจ้าเจ้าแชมป์เจ้าเสื้อ
แค่นี้ โอ้ อืมจังหวะนี้ครับ
เออไม่ได้
แท็กซี่
ได้เลย
เอาละครับจอน ปีศาจไปไหนเอ่ยโอ้โหจังหวะนี้
ก็
โอ้ยหลังเท้าครับ ต้องส่งป๋าแหวงหรือเปล่าเหลี่ยมนี้ ผมว่านิ่งความนิ่งเป็นรองป๋าแหวงนิดหนึ่งนะ อืม จังหวะนี้ครับ ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของเทพโยด้วยนะครับ นี่ฮะแท็กซี่ โอ้ยจอนหลังเท้าครับ โอ้ย เตะชิบหายไปบอด แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ครับ เป็นคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับ อืม
ตะกร้อนี่คือติดเหลี่ยม
หลังเท้าจอนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ถ้าอดีตก่อนนี่ก็ต่อสองหนึ่งสบายแล้วครับ เจ้าจอนคนนี้
มีอะไรแต่ก็
นัดล่าสุดเจ้าจอนก็ไป ทำร้ายร่างกายในสนามเพชรเกษมมาหลายคนแล้วนะฮะ เหลี่ยมหลังเท้าล่างครับ หลังเท้าเจอเจอกันกับเจ้าหยองพม่าครับ ก็ถือว่า สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจได้เยอะนะครับ อืมจังหวะนี้ฮะ โอ้โห ความนิ่งความอิสระและความเคยชินอยู่ที่เจ้าจอนครับ ความสดอยู่ที่ทั้งสองคนครับ เกิดเกียรติ โอ้โหอ้จอนครับ อืเจ้าตัวอ้วนเลยนะ อ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงครับ <laughs> ศูนย์ต่อสามครับห่างเยอะเลย แต้มอยู่ที่สามต่อศูนย์ครับ โอ้โหเจอลูกนี้ นัดล่าสุดทั้งสองคนก็ชนะ สินทรัพย์มาแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ ทั้งสองคนก็ถือว่า ฟอร์มตลอดทั้งวันก็ดีอย่างต่อเนื่องครับ น่าจะชนะหมด ศูนย์ต่อสามครับห่างกันที่สามแต้ม อืม นี่ฮะ โอ้โหแท็กซี่ครับ อดีตตัวเตะสะพานภูมิพลเลยครับเจ้าแท็กซี่คนนี้ แต้มอยู่ที่สามต่อศูนย์ครับ โอ้โหลูกนี้ทหารเกิดเกียรติครับ เจ้าตัวไม่ถนัดห้อยหัวฮะ โอ้ยลูกนี้ แต้มอยู่ที่สี่ต่อศูนย์ครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ทุกท่านด้วย เจ้าจอนเนี่ยถือว่ามาตลอดทั้งวันครับเพิ่งได้ลงเตะครับ แค่ชวนเล่นๆบอกพี่จอนเจอโคกโคราชไหมครับ พี่จอนนี่เอ่ยพี่โคกนี่ สวัสดีคุณโชคชัยประวัติศิริด้วยครับสวัสดีทุกท่านเลยนะ โคกนี่ใช่โคกโคกโคราชไหมครับลูกน้องเสียชัยเชียงกงไหมเอ่ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่โคโคล่าเลย
แค่ชวนเล่นๆนะนะ เกมที่ท่านผู้ชมชมในขณะนี้ครับ ตำนานหลังเท้าอภิมหาตำนานครับ ในยุคของ โดฮาครับนะฮะคือเจ้าจอนโดฮาหรือจอนหลังเท้าครับ ควงคู่กับเจ้าแท็กซี่ครับถอดเสื้อฝั่งตรงข้ามผู้บรรยาย เจอเจอกันกับ ทหารเกิดเกียรติสังขวันครับควงคู่กับ เจ้าปีศาจนะฮะ สิบสองแต้มครับ แต้มหนึ่งต่อสี่ อืมลูกนี้เอาละครับแท็กซี่ เกิดเกียรติ นิ่งพอไหมเอ่ยโอ้โหสวยแล้วครับจังหวะนี้ฮะ โอ้ปีศาจครับวันนี้ โอ้ถ้าสู้จริงก็ร้ายกาจครับจังหวะของปีศาจ
ไอ้โต้งออกตัวอย่างเดียวเล่นอยู่เรื่องไอ้เรื่อง
โต้งเนี่ยคือ โต้งเนี่ยได้ยินเสียงใบไม้หล่นไม่ได้นะ ออกตัวทันทีเลยนะ ประเภทกิ้งก่ากับปงกระปอมไง โต้งอ่ะ คือใบไม้หล่นไม่ได้เลยวิ่งแพ็กเลย อ่ะแต้มสองต่อสี่ อืม ห่างนิดนึง ห้อยหัวเอาละครับแท็กซี่ เจ้าจอนหลังเท้าเนี่ย ก็ถือว่า พยายามที่จะกลับมามิกอีกรอบหนึ่งเลยครับ แต้มสามต่อสี่ เอาแท็กซี่สายนิดนึง เจ้าจอนครับ เคลื่อนที่นี่ก็ ยังไม่ชินครับยังวิ่งช้าๆอยู่นะอืดๆอยู่นะ สี่ต่อสามครับห่างกันที่หนึ่งแต้ม เกิดเกียรติครับ เฉือนนิดเดียวเอ้า เจ้าจอน แท็กซี่ครับจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห อืม แต้มห้าต่อสามครับ ถ้าจะไปขอการถ่ายรูปลงหน้าเพจพรุ่งนี้น่าจะได้ไหมเดี๋ยวจะไปขอจอนหลังเท้านะครับ ว่าจะให้บรรดาแฟนเพจดูว่า ล่าสุดเนี่ยหุ่นจอนหลังเท้าเป็นยังไงนะครับจบคู่นี้นะครับเราจะขออนุญาตจอนถ่ายรอบถ่ายลงบนหน้าเพจนะครับ ติดตามไว้เลยนะครับนะฮะเราน่าจะได้เห็นรูปจอนบนหน้าเพจของเรานะครับนะฮะว่าเจ้าจอนเนี่ยอ้วนท้วนขนาดไหนนะครับหลังจากจบคู่นี้นะครับ แต้มอยู่ที่ห้าต่อสามครับ จังหวะนี้ ตำนานจอนหลังเท้าแล้วครับในยุคของโดฮาเกมครับ สามต่อห้าครับ โอ้ยแท็กซี่ครับจังหวะนี้ แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อห้า นี่ฮะแท็กซี่ครับ บินหลามาแล้วฮะลูกนี้ เอ้ามีหัวด้วยโอ้ย <laughs> แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสี่เลยครับ นิ่งมากครับเจ้าจอน โอ้ย จังหวะเกมเสิร์ฟของเจ้าจอนก็ถือว่า ยังก่อกวนได้ดีนะครับสวัสดีคุณแดงคำพาอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ เอฟ ซี ทหาร หกต่อสี่ครับ เกิดเกียรติครับ เจ้าจอนเนี่ยอดีตก่อนเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันทุกวันนี้เนี่ย ในสิบปีก่อน เจ้าจอนเนี่ยถือว่า เป็นเบอร์หนึ่งหลังเท้าเลยนะครับต้องยอมรับเลยนะครับ ในยุคก่อนๆเนี่ย ไม่มีใครที่จะเล่นใน แบบนี้ได้นะครับ นะฮะ มีจอนหลังเท้านะครับคนเดียวแค่นั้นพอนะครับที่ โด่งดังเรื่องเฉพาะหลังเท้านะครับ แต่ยุคนี้ต้องยอมรับครับว่าว่านักตะกร้อ ก็ฝึกฝนมาดีหลากหลายคนนะฮะ เรายังไม่รู้ว่าใครคือเบอร์หนึ่งหลังเท้าณตอนนี้นะครับ อืมนิ่งครับ น้ำหนักเท้าของเจ้าจอนเนี่ย เจ้าตอนเจ้าจอนน่าจะประมาณสามแปด สามเก้าหรือสี่สิบประมาณนี้นะไม่เปิด ใครรู้จักอายุเจ้าจอนส่งผมบอกผมด้วย นะครับ สามสิบเก้าปีนะเจ้าจอนน่าจะอายุสามสิบเก้าปี
ปีหน้าปีหน้าสี่สิบ
อืมแต้มสี่ต่อหกครับเจ้าจอนนะนี่นะความนิ่งก็ยังมีครับ นี่ครับเจ้าแท็กซี่ครับ เจ้าจอนเนี่ยก็ต้องยอมรับนะฮะว่า เจ้าตัวก็ยัง สามารถเล่นได้อยู่นะฮะ จอนเจออาร์ตท่าเรือสมัยนั้นหรือเปล่าครับสมัย อาร์ตท่าเรือก็ ต้องยอมรับนะครับอาร์ตท่าเรือนี่ดูแลรักษาร่างกายถือว่ามาตรฐานได้ดีเหลือเกินนะอาร์ตท่าเรือ อืม นี่ฮะเกิดเกียรติไปไหนล่ะครับ ข่าวป๋านง คุณมนชัย ป๋านงไหนครับป๋านง วิภาวดีหรือเปล่า นะฮะป๋านงวิภาวดีหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะ search ดูข้อมูลทางด้านของ Facebook ให้นะฮะ สวัสดีคุณเวทน้อยนะครับเจ็ดต่อห้า อืมเกิดเกียรติ จังหวะนี้ สมัยผมเข้ามากรุงเทพตอนแรกๆนี่ ก็เห็นจอนแล้วนะครับ จอนหลังเท้านี่เป็นนักตะกร้อที่อยู่ในดวงใจผมเลย ผมชอบมากตรงที่เขาต่อสองหนึ่ง ต่อจ่อยมุกดาแล้วก็ทหารสุข เขาใช้หลังเท้าอย่างเดียวนะครับ ส่วนทหารสุขและจ่อยนี่ข้ามหมดนะฮะเสิร์ฟหมดข้ามหมด ลูกเตะหนักๆของเขาใช้หลังเท้าตักขึ้นมาเฉยเลยนะฮะสมัยเขาที่สดๆนะครับมาในนามค่ายของเชียงกง นะครับ ก็ถือว่าสดมากเลย ยอมรับเลยครับนี่นักตะกร้อในดวงใจผมเลยเจ้าจอนคนนี้ สวัสดีคุณแทนแพททูด้วยปีศาจสักลายมาเหรอ หมดแล้วครับปีศาจครับลายออกไปหมดแล้วครับนะฮะลายออกไปหมดแล้ว แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อแปด จบเกมสัมภาษณ์จอนหน่อย ผมอยากจะสัมภาษณ์อยู่เขาไม่ให้ผมสัมภาษณ์สักที ตอน ตอนเย็นๆเมื่อกี้ผมก็สัมภาษณ์อยู่นะ นะครับก็เขาไม่ให้สัมภาษณ์รอแป๊บหนึ่งว่าจะให้สัมภาษณ์ไหมนะว่า อืม แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อแปดครับ สิบสองแต้มคือเส้นชัยหลักนะครับ เดี๋ยวก็สัมภาษณ์ให้นะครับเดี๋ยวสาม จังหวะ แต้มอยู่ที่เก้าต่อหกครับ โอ้แท็กซี่ครับ ไหลมาไหมจังหวะนี้เอ้าห้อยหัวโอ้ยจังหวะนี้ครับ เกมยกของเจ้าปีศาจครับ อืมจังหวะสุดท้ายฮะ ออกเหรียญสักรุ่นครับพี่จอน ใครห้อยเหรียญพี่จอนแล้วจะเก่งหลังเท้า <laughs> ขอบคุณแค่ชวนเล่นๆด้วยนะครับ สวัสดีคุณสุริยาสมจิตนะครับเก้าต่อหกครับห่างกันที่สามแต้ม นี่ฮะเกิดเกียรตินิ่งพอไหมลูกนี้ โอ้เจ้าจอนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์จอนให้ว่า รู้สึกยังไงจะกลับมาอีกรอบไหมแล้วก็ เขาจะเลิกเล่นอายุเท่าไหร่นะวันนี้เห็นก็เห็นเขามาตลอดทั้งวันนะครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ให้นะครับและจะขอเขา ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปเขาลงเพจ พรุ่งนี้เช้านะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ให้นะครับบรรดาแฟนเพจอย่าเพิ่งเปลี่ยน ช่องไปไหนนะครับนะฮะ เจ็ดต่อเก้าครับเราจะไปสัมภาษณ์ให้ใครที่ยังไม่เคยเห็นเจ้าจอน แตกกันไปหมดแล้วครับ <laughs> แล้วเตะหน้าตรง ไปนี่เตะ ช่วงนี้เบอร์หนึ่งหลังเท้ายกให้อาร์ตท่าเรือ ลองถามพี่จอนหน่อยเบอร์หนึ่งหลังเท้าตอนนี้ยกให้ใครเดี๋ยวผมถามให้ นะครับเดี๋ยวผมถามให้ คุณธนโชตินะฮะ เจ็ดต่อเก้าครับเดี๋ยวผมจะถามให้ว่าเบอร์หนึ่งนี่หลังเท้านี่ตอนนี้ ความรู้สึกของเจ้าจอนนี่ยกให้ใครนะครับ เขาบอกว่าป๋านงนงไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่รู้เหมือนกันครับ พี่มีพี่คนหนึ่งเขาบอกครับ ป๋านงไหนที่ เส้นเลือดในสมองอะไรนี่แหละผมไม่รู้ผู้กองเอกวิทย์ลองหาข้อมูลสินะเขาส่งข้อความมานะครับผมไม่รู้ว่าใครส่งข้อความมานะครับผมมองไม่ทัน นะครับ นงที่สายสามหรือเปล่าหรือนงคนละนงมีคนหนึ่งที่สายสามนะครับที่ เสียชีวิตคาสนามนะครับน่าจะเป็นคนนั้นหรือเปล่า น่าจะคนละนงมั้งครับนะฮะ ผู้กองเอกวิทย์ช่วย search หาข้อมูลด้วยนะครับ ช่วยดูข้อมูลทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะครับว่า นงไหน แต่ข้อมูลเมื่อวานนะครับทางฝากฝั่งของ โปทูนนะครับสายสามส่งข้อมูลว่ามีคนเสียชีวิตคาสนาม นะครับก็ ขอแสดงความเสียใจครับทางสนามสายสามด้วยนะครับ ผู้ใดตายค่าสนามสายสาม
สายสามมีอยู่
จัก
สายสามปากกระถินปากกระถิน
เก้าเจ็ดครับ แมนว่า
เออปีศาจแน่นเหรอวะ
แมนว่าย่านตายค่าสนาม
เฮ้ย
โอ้ลูกนี้เอ้า
เฮ้ยหลอกดิวะ
จอนครับโอ้ยจังหวะนี้เจ้าจอนครับ
เฮ้ย หลอกดิวะ ปีศาจหลอกหรือเปล่าวะ ผีหลอก
น่าจะป๋านงนงสายสามหรือเปล่าผมไม่รู้นี่ครับ เจ็ดต่อเก้าครับ กลับมาสู่เกมเลยครับ อืม
เสิร์ฟจิตจอนเลยวะ
จังหวะนี้เจ้าจอนครับพอดีพอดีครับ
จอนรับตาย
จังหวะนี้ โอ้โหเจ้าจอนครับ
รับตายยกเดียวกัน
ลายยังเหลือครับลายในตัวของเจ้าจอน
โอ้ อัจฉริยะเนาะ เงิน เสียรับเนาะแม่นบ่ล่ะ
เก้าต่อเจ็ดครับ สิบต่อเจ็ดครับ นะฮะ สิบต่อเจ็ดครับ
สุดยอด ป๊าดแท็กซี่ว่ะ
ใช่ป๋านงสะพานแพงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับเราไม่มีข้อมูลครับ มีแฟนเพจส่งข้อความเข้ามา
ปีศาจ
ขอบคุณในการกดไลค์กดแชร์ของนัทไก่แจ้สาธรด้วยนะครับ
จอนเนี่ยมันเป็นคนอื่นแม่นบ่
จอนก็ยังเป็นจอนครับ
เสียหลับบอกเนี่ยลุกไก่มันตื่นกันไว้หนัง
แต้มสุดท้ายครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์จอนว่า
เยี่ยมยกไปยังอยู่
ร่างกายเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
ยังอยู่จ้า
จบเกมนี้นะครับเราจะไปสัมภาษณ์จอนให้นะว่า
ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่
เจ้าจอนเนี่ยเป็นยังไง
ลูกเกม ฝั่งนู้น ฝั่งฝั่งนู้นเอาลูกเกมมาหรือเปล่า
ลักษณะไปยังไงมายังไงทุกวันนี้ อยู่เส้นทางไหนและจะกลับมาเตะตะกร้อไหม
ไอ
นะครับ
เตะแล้วไปรายงานตัวที่สนสำเร็จด้วยนะจอน
และเขาเนี่ยจะ จัดระจัดระบบให้ใครยืน เป็นเบอร์หนึ่ง หลังเท้าทุกวันนี้นะครับ เขาจะให้สัมภาษณ์ผมหรือเปล่าเอ่ย
Say something ครับเบอร์หนึ่ง
เจ็ดสิบเอ็ดครับ อืม
จาน
จังหวะนี้ครับ ไปไหนเอ่ย โอ้ยจังหวะนี้ครับ
ยกเลย
<laughs> อย่าเตือนเลยเดี๋ยวผมถามให้นะครับว่า จอห์นนี่จะมีชีวิตต่อไปเป็นยังไงจะกลับมาเตะตะกร้อไหม นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเขาด้วยนะครับ เอาละครับ
ยก
เจ้าปีศาจ
เลิกคุย
ทิมไปแล้วครับเจ้าจอน โอ้ย
พันบ่ใจร้อนนี่แบเบอร์แล้ว เออ
มั่นใจไหมเอ่ยวันนี้มั่นใจไหม
กินแล้วแค่นี้
มั่นใจนะ มั่นใจใช่ไหม นี่ครับคือเจ้าปีศาจครับ
เอาตัวสิบเอ็ดเอาสามลูกเอาวัดดวง ไปเลยช้าๆช้าๆเกมสิบสามหมดเนี่ยเกมสิบสามหมดโอ้ยยังอยู่อีกนาน ลมหายใจยัง หลายเงือก
แต้มอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดครับ จังหวะนี้ เอ้า โอ้จังหวะสุดท้ายครับของแท็กซี่พระรามสามเอ่ย โอ้ต้องยกเครดิตให้เจ้าตัวเลยครับ
ลมหายใจ
เกมทำจังหวะสุดท้ายนี่ถือว่ากดดันได้ดีฮะ เราจะไปสอบสัมภาษณ์จอนนะครับ เกมไม่เอ่ยลูกนี้ เกิดเกียรติ
ยกไป เลิกคุยบอกแล้วเลิกคุย เลิกคุยเลยลูกนี้
ต้องยอมรับครับ
ใจเย็นๆอย่าสวน
นะฮะต้องยอมรับนะ เก้าสิบเอ็ดครับ แท็กซี่ไปไหนเอ่ย ลูกนี้ครับแท็กซี่ โอ้โหเจ้าตัวถึงกับมือเท้าสะเอวแล้วครับ
ร้อนวะร้อนวะร้อนไหม
จังหวะของแท็กซี่จังหวะนี้
แท็กซี่ร้อนวะ
ฝากกดติดตามทางเพจบางกอกตะกร้อ
ร้อนแล้วเหรอ
Official โดยแฮมน้อยและจุดด้วยนะครับเราไลฟ์สด กันแทบจะทุกสนามครับ
ร้อนแล้วร้อนแล้ว ร้อนแล้ว
อืมจอนครับ ตักมาครับ
จ้าปีศาจ
เจ้าปีศาจ โอ้ยจังหวะสุดท้ายครับเจ้าปีศาจ โอ้ยว่าจะหลอกหลอนอยู่แล้วครับจังหวะสุดท้ายครับ
ร้อนร้อนอย่าของร้อนด้วยเอง
หลอนตัวเองไปเลยฮะจังหวะนี้ สวัสดีทั้งสองร้อยสามสิบสามท่านที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดของเราด้วยนะครับ เราไลฟ์สดจบนะครับเราจะไปถาม ว่าเจ้าจอนเนี่ย ยกให้ใครคือเบอร์หนึ่งหลังเท้านะตอนนี้ นี่แหละครับ เจ้าจอนโดฮา นะครับอดีตเบอร์หนึ่งในระดับประเทศไทย ในเรื่องของตำนานหลังเท้า ถือว่าสุดยอดอีกคนหนึ่งแหละครับ ลายข้างปีศาจไปไหนคุณล็อกกี้ ลายข้างปีศาจเนี่ยก็ ไปไหนไม่รู้นะฮะ
เอา
เอาละครับเกิดเกียรติ
ร้อนร้อนแล้ว
ห่างเยอะโอ้ยลูกนี้ครับ
ร้อนแล้วร้อนแล้ว
หลอกหลอนอีกแล้วฮะจังหวะนี้
ฝั่งนู้นไม่เอาลูกไม่มี
ลายข้างปีศาจนี่ลบออกนะครับมันร้อนอากาศร้อนเงี้ย สักมาประมาณสองวันนะหายเลย อาบน้ำสองรอบหายเลยนะครับ
สิบสามสิบสาม
สิบสามแต้มนะครับ
สูสีนี้แพ้บ่เขาเนี่ย
สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
โอ้ยบ่ให้มันอยู่ในกรอบ
อยู่ที่เกมเสิร์ฟของเจ้าจอนเลยครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ
ซาซ่า
เจ้าจอน
เยี่ยมซาซ่าวางเนียน
เกิดเกียรติห่างเยอะ
พร้อมไป
ไปไหนเอ่ย โอ้โหลูกนี้ครับ สวัสดีคุณโชคชัยประวัติศิริด้วยนะครับสวัสดีคุณล็อกกี้ครับ ล็อกกี้ฟรีดอมครับ
ซาซาซา
นะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมในการไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official
เกมสิบสามเกมสิบสาม
โดยแฮมน้อยแล้วจุดครับ เกมหรือไม่เกมครับ เกิดเกียรติครับ
นอนหลับป่ะแท็กซี่
เอ้ยไปไหนลูกนี้เจ้าแท็กซี่ โอ้ยลูกนี้
เอาเอาแล้วเอาแล้วลูก
คู่นี้ชิงกันในราคาฝั่งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับฝั่งละนะครับ สวัสดีคุณบุญเทียนออสถมคำด้วยนะครับ สวัสดีบรรดาแฟนเพจทั้งสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดท่านด้วย
ไป
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ
เยี่ยม
เจ้าจอนนิ่งพอไหมโอ้นิ่งครับ จังหวะนี้ครับถือว่านิ่งมากเลย อืมยังมีลายครับหลังเจ้าจอนคนนี้
คลาสสิก
ความนิ่งของเท้านี่ถือว่า สุดยอดครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดครับเกมหนุนเกม เอา
ได้สระ
ตักคนเดียวพอไหมเอ่ย
สุดยอด
พอแล้วครับเอา ลูกนี้ทิ่มไปแล้วครับเรียบร้อยไปแล้วครับชนะด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์จอน สัมภาษณ์ก่อนเลย สัมภาษณ์จอนก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยว มี มีคนเขาอยากคุยด้วย ว่าจอนกลับมาในครั้งนี้กลับมาไหมจะกลับมาไหมครับเรื่องหลังเท้า
ถ้าเหลียบก็หูตู้
ก็บ้านอยู่บางแคผ่านสาทรก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ไม่เอา
โอ้ไม่กลับไม่กลับไม่โอ้พอแล้ว
จะกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะกลับมาสู่วงการไหม
บ่กลับบ่ไหวแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามว่ายกให้ใครคือเบอร์หนึ่งหลังเท้าตอนนี้ยกให้ใคร
ตามผมก็มีแต่คนเดียวแหละในใจอ่ะ
ตาม ตามสายตาจอนเอาตอนนี้
ก็มีแต่จอนโคราชนั่นแหละ
เอาตอนนี้เรายังอยู่แท่นของจอนโคราชอยู่
อ๋อคำคำเขาที่สร้างผมคำคำ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณบทสัมภาษณ์จากจอนด้วยเดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปเจ้าจอนคนนี้ลงหน้าเพจนะครับขออนุญาตน้องเขาเลยนะครับว่าเราจะลงหน้าเพจขอบคุณพรุ่งนี้มาอีกไหมพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาอีกผู้บ่าวใหญ่ใจสปอร์ตฮะ
ที่ใต้ทางด่วน
เอาละครับขอบคุณทุกท่านนะฮะ เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปจอนนะครับรอสักครู่นะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามตามรับชมครับ